Bitcoin ดีดกลับมาที่ 23,000 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการประกาศนะครับการขึ้นดอกเบี้ยนะที่ 0.75 นะครับเป็นไปตามคาดการณ์เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ position ของเราต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่เนาะซึ่งตอนนี้ position เราไม่มีเลยนะครับก็ต้องมาวางกลยุทธ์ในการมองตลาดใหม่ มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับเพื่อนที่อยากสนับสนุนเรา และดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และในคลิปนี้ครับเราจะมาอัปเดตการมองตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รวมถึง position เนาะที่เราจะทำการเปิดใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการประกาศนะครับอัตราการขึ้นดอกเบี้ยที่ชัดเจนนะครับก็คือ 0.75% นะครับแล้วก็เลยทำให้ฝั่งของ Bitcoin เนี่ยดีดกลับมาที่ 23,000 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนี้เราก็จะต้องมี position ในการเทรดอีกรอบหนึ่งนะหลังจากที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่มี position เลยนะครับแล้วก็มีการถูก liquidate ไปแถวประมาณ 21,600 นะครับที่เพื่อนเห็นเนาะเพราะว่าเรามองว่าแถวนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เราจะ cut loss ในการตัดสินใจในการเทรดของเราในรอบก่อนหน้านี้นะครับซึ่งรอบนี้เราต้องมาวาง position ในการเทรดกันใหม่นะครับซึ่งเรามี cash flow อยู่นะ cash flow คือเงินของการเทรดรอบที่แล้วนะครับที่เราได้มีการดึงออกมาแล้วนะครับที่เป็นเงินต้นนะแล้วก็สิ่งที่เราเสียไปรอบที่แล้วก็คือตัว position นั่นเองแล้วก็เงินที่เป็นกำไรใน position ตรงนั้นนะครับซึ่งมันสูญเงินไปประมาณล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเรามีการถือ position นั้นอยู่นะแล้วก็กลับมานะนั่นก็หมายความว่าตัวเงินตรงนี้อาจจะกลับขึ้นมาได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไปคิดแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าเราไม่สามารถรู้อนาคตได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องมาวางกลยุทธ์ในการเทรดหลังจากนี้กันใหม่นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันในตัวหน้าจอเลยครับ แล้วเราเข้ามาในตัวหน้าจอตัว Trading View แล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยอยากจะพูดถึงตัวตลาดภาพรวมนะในฝั่งของ Bitcoin กับเพื่อนๆดูก่อนนะครับหลังจากที่จะไปคุยกันถึง position หรือว่าตัวพอร์ตของเรานะครับที่เราจะมีการปรับ position นะเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนมุมมองก่อนนะในการเทรดของเรานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ภาพ week นะครับภาพ week ภาพไกลๆเนี่ยผมก็ยังมองว่าตัว Bitcoin เนี่ยน่าจะมีการยืนเนาะแถวๆหัวประมาณ 19,000 นะครับ 19,000 เนี่ยคือหัวเก่าเขา 19,500 19,800 อะไรเงี้ยตรงนี้ได้นะแล้วก็ยังไม่มีการเบรกลงไปนะครับซึ่งตรงนี้มันมีการทำเขาเรียกว่า bear trap รอบหนึ่งนะแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปเนาะแถวๆประมาณนี้ได้เป็นการ correction ในขา B ที่จะขึ้นไปตรงนี้นะครับประมาณ 40,000 30,000 ถึง 40,000 กว่า 50,000 อะไรเงี้ยนะครับกลมกรอบๆประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย position ล่าสุดของเรานะที่มีการระเบิดเกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นจากการที่ผม วางตัวจุด stop loss หรือ liquidate เนี่ยเป็นแถวๆประมาณหัวเก่าตรงนี้นะครับซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีการ drop ลงมาแล้วแต่ตลาดเนี่ยก็มีการ เทขายลงมาทะลุลงมาเลยนะครับแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปเมื่อคืนนะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการประกาศเนาะการขึ้นดอกเบี้ยที่ชัดเจนก็คือ 0.75 นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้พอร์ตเราหายไปแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เราสูญกำไรนะครับ สูญตัว position ของเราไปด้วยนะซึ่ง position เนี่ยผมค่อนข้างเสียดายมากๆเนาะกว่าที่เราจะสะสม position นะครับแล้วก็วางกลยุทธ์ได้นะมันก็ค่อนข้างนานนะครับกว่าที่จะได้ position มานะครับแต่คราวนี้ความผิดพลาดในการลงทุนหรือว่าในการเทรดเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นได้ตลอดเนาะสำหรับในโลกของการลงทุนนะครับถ้าเกิดเรา ผิดหวังในรอบนี้แล้วเราก็ exit ออกจากตลาดไปเนี่ยมันก็ รู้สึกมันก็อาจจะเสียโอกาสนะระยะยาวได้นะครับเพราะฉะนั้นการปรับ mindset ในการเทรดเนี่ยในการลงทุนกับตลาดไปเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับซึ่งในรอบนี้ในการเทรดของเราเนี่ยเราเอาเงินที่พร้อมที่จะเสียนะในการเทรดเนี่ยเอามาเทรดนะครับเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยที่เราเทรดแล้วมันเกิด profit เกิดขึ้นตรงนี้นะครับแล้วเราก็ทำการดึงเงินต้นออกนะครับเพราะฉะนั้นเงินต้นตรงนั้นเนี่ยผมก็จะ flow กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับในการเทรดรอบนี้นะครับซึ่งต้นทุนของเราเนี่ยอาจจะสูงกว่ารอบเดิมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการวางกลยุทธ์ของเราหรือว่า risk reward ของเราเนี่ยอาจจะมีการวางที่ห่างขึ้นนะเพราะว่าการเทรดในข้างล่างเนี่ย risk reward ค่อนข้างสวยเลยนะครับแต่การเทรดในรอบบนเนี่ย risk reward มันจะต่างกันนะครับแต่ตรงนี้การที่เราจะกลับไปเทรดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ สำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดตลาดมันมีการดีดตัวกลับขึ้นไปจริงๆอย่างที่เราวางแผนไว้แล้วเราไม่มี position เนี่ยเรายิ่งเครียดกว่าเดิมนะคืออาจจะมี position น้อยกว่ารอบที่แล้วเนี่ยแต่ก็ยังโอเคเนาะกว่าที่จะไม่มี position นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะวางแผนในการเทรดรอบนี้ยังไงนะครับคราวนี้ผมอยากจะมองถึง target ก่อนนะว่าถ้าสมมติเรา forecast ว่าตรงนี้มันคือ bottom ไปละนะครับ forecast ว่ามันคือ bottom ไปละเพราะว่าตลาดเนี่ยมันมีการดีดกลับขึ้นมาเนาะแล้วก็ตัว MA เนี่ยก็กลับขึ้นมายืนในฝั่งบวกได้อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการย่อในรอบนี้เป็นการย่อที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับที่เรา จะต้องมี position นะครับอันนี้คือความคิดเห็นของตัวผมเองนะคนอื่นอาจจะคิดเห็นต่างกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราจะตี target ในรอบนี้เนี่ยเราจะตีประมาณไหนนะครับ bottom อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอาจจะ forecast นี้คือยอดใช่ไหมครับของหัวหนึ่งเนาะที่มันขึ้นไปนะครับตอนนั้นนะฮะแล้วก็ ย่อลงมานะครับแถวๆนี้นะครับเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับเพื่อที่จะขึ้นต่อ ก็อาจจะมอง target ว่ามันน่าจะขึ้นไปแถวๆประมาณ target แรก 31,000 ได้นะครับซึ่งมันเชื่อมโยงกับตัวแนวต้านตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราวางไว้เลยว่าจุดแรกนะ แถวประมาณนี้นะครับที่น่าจะมีโอกาสในการขึ้นไปได้นะครับแล้วจุดต่อไปนะครับก็คือ target ต่อไปนั่นเองแถวๆประมาณ 37,000นะครับอันนี้คือจุดต่อไปนะครับอันนี้คือ1อันนี้คือ2นะคราวนี้พอเราจะวางกลยุทธ์ในรอบนี้เราอาจจะมีการเทรดเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าการเติม position เป็น snowball เหมือนรอบที่แล้วที่ผมทำนะครับซึ่งพอร์ตที่เราเอามาเทรดเนี่ยเป็นพอร์ตที่เป็นพอร์ต scalp นะ ไม่ใช่เอาที่เป็นเงินเย็นหรือว่า Bitcoin ที่เราทำการ DCA เก็บไว้นะครับผมก็จะไม่เอาส่วนนั้นมาเทรดเลยนะก็จะเก็บไว้ต่างหากนะครับ DCA คือ DCA เก็บไปนะครับส่วนที่ยอมเสียได้ก็มาเทรดนะครับคราวนี้ ตัวพอร์ตที่เราจะมาเทรดมีด้วยกัน2พอร์ตนะครับในรอบนี้ก็คือฝั่งของ Spot ที่เราเก็บเป็นBTC นะครับที่ผมมี BTC ในการเทรดในรอบนี้อยู่ประมาณ 2,700 ดอลลาร์นะ 2,700 ดอลลาร์ก็ประมาณ 100,000 นะครับ แล้วก็พอร์ตที่เราจะโอนไปแล้วก็จะทำการเทรดเป็นหลักเลยนะ พอร์ตนี้ก็คือพอร์ตที่เราจะเริ่มปั้นใหม่เลยก็คือตัว OKX นะครับที่มีการ transfer มาประมาณ 800 กว่าดอลนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 30,000 นิดๆนะครับ ซึ่งเงินก้อนนี้เป็นเงินที่เราดึงมาจากรอบที่แล้วที่เป็นเงินต้นในการเทรดรอบที่แล้วที่มันมีการขึ้นมานะครับ ผมก็ได้มีการดึงเงินไป ก็เล่าหลักคิดคร่าวๆให้กับเพื่อนๆไปแล้วนะครับในการ snowball รอบนี้นะครับ เราก็ดึงเงินต้นออกมานะครับ คราวนี้ก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาหลังบ้านเยอะนะว่า มีวิธีการปรับ ตัว position ยังไงนะครับในการเทรดอะไรเงี้ย รอบนี้เดี๋ยวเราจะได้มาลองทำให้ดูละ ซึ่งรอบนี้การปั้น position ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือนรอบที่แล้วนะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย risk reward มันค่อนข้างดีนะครับ แล้วมันก็ย่อลงมาในจุดที่ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ผมเลยค่อนข้างเสียดาย position อันนี้นะที่เสียไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเรามาปั้นกันใหม่นะครับ คราวนี้ การปั้นรอบนี้เนี่ยเราได้ตี target ไว้ละ แล้วก็จุดที่เราจะทำการ liquidate มันนะ เราต้องมองเลยนะว่าเราจะ liquidate หรือว่ายอมแพ้มันจริงๆ ถ้าเกิดมันเกิด worst case เนี่ย แล้วเราสูญเงินไป100,000กับบวกกับ30,000เมื่อกี้ประมาณ130,000เนี่ย คือตรงไหนนะครับ มันก็คือตรงจุดนี้ที่ผมมองไว้ จุดเดิมเลย ก็คือประมาณ 18,700อ่ะ ถ้า drop ลงมาแรงๆ แล้วทะลุตรงนี้ คือจุดที่เรายอมตายนะครับ แต่คราวนี้จุดที่เราจะ cut loss ในจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมมองไว้นะว่ามันเป็นจุดที่น่าจะง่ายกับทุกคนด้วย แล้วก็ง่ายกับการเทรดของเราด้วยนะครับ หลังจากนี้คือเราจะมองใน time frame day เป็นหลักนะครับ ว่าถ้าสมมุติ time frame day เนี่ยมีสัญญาณของ เขียวแดงของ CDC ของคุณลุงเกิดขึ้นเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยเราจะทำการ cut loss โดยที่มันยังไม่ถึง liquidate ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็น ถ้าเกิดมันมีแดงตรงนี้เกิดขึ้นนะ ผมก็จะ cut loss ทิ้งนะครับ ซึ่งอีกจุดหนึ่งที่เราควรจะต้องมองด้วยนะ ก็คือจุดตรงนี้ นะครับ จุดตรงนี้ แล้วก็จุด high เก่านะครับ ที่มันมีการเบรกขึ้นไปนะครับแถวๆประมาณ 23,400 นะครับ ตรงนี้นะฮะคือ high เก่าของเขานะครับ แล้วก็จุดที่ไม่ควรจะหลุดลงมาคือตรงนี้ ถ้ามีการหลุดลงมาตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นการ warning ได้ 1 จุดนะว่า เฮ้ย position เนี้ยน่าจะต้องมีการ cut loss เกิดขึ้นแล้วนะ แล้วถ้าเกิดมีสัญญาณของ CDC เกิดขึ้นเป็นสีแดงนะครับ เราก็จะทำการปิด position ไปนะครับ โดยที่เราอาจจะมีเงินเหลือกลับบ้านบางส่วนนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเงินที่เราจะนำไปเทรดในรอบต่อไปได้นะครับ คราวนี้ position เนี้ยที่เราจะเปิดในตัว margin เนาะ margin หรือว่า leverage เนี่ยประมาณคูณ 5 ถึงคูณ 10 นะครับ จากที่ผมคำนวณคร่าวๆนะ เพราะว่าตัวระดับราคาที่มีการเข้าแถวประมาณ 22,700 เนี่ย ถ้าเกิดเราลองหารเนาะ หารตัว liquidate แถวๆประมาณนี้นะ มันก็จะได้ margin ประมาณคูณ 5x นะครับ คูณ 5x ถ้าเกิดลงไปตรงเนี้ยก็จะ liquidate นะครับ เพราะฉะนั้น position ที่เราจะทำการเติมเนี่ย เราจะค่อยๆซื้อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็จะไปดู time frame เล็กๆอีกนะ ในการซื้อนะครับ เพราะว่าตลาดในแต่ละช่วงก็ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดมีการ dip ลงมาแรงๆเนี่ย ผมก็อาจจะเติม position เข้าไป มากหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดค่อยๆ dip เนี่ยจะค่อยๆเติม position เข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเกิดจุดที่มันถูกทางแล้วมันมีการเทรดที่ถูกทางก็คือ ตลาดมีการเบรกเกิดขึ้นนะ เราก็จะค่อยๆเติม position เมื่อมันมีการย่อเกิดขึ้น ก็จะเป็นลักษณะของการ snowball นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการ snowball ในรอบนี้อาจจะช้านิดนึง เพราะว่ามันจะต้องการรอการเลือกทางนะครับ direction ของตลาดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเติม position ในฝั่งของ spot นะ spot ตรงนี้ที่เรามีอยู่ก็คือ BTC นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำการ transfer ไปเป็นตัว CoinM นะครับ เพราะว่าเราใช้ Bitcoin ในการเปิด position นี้เนาะ ก็เดี๋ยว transfer ไปก่อนนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ฝั่งของ derivative เลยนะครับ นะฮะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหม เดี๋ยวขอปรับตัว setting ด้านบนนิดนึงนะครับ เป็น full screen เนาะ จะได้มองง่ายๆนะครับ มันไม่ขยับไปขยับมานะฮะ คราวนี้กราฟบางทีมันอาจจะไม่ค่อยโชว์นะ ตรงนี้มันก็จะมีการ error การ hang ขึ้นมานิดนึงนะ ไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัวหน้ากระดานตรงนี้นะครับ เวลาผมซื้อ position เนี่ยผมก็จะเปิดเป็น market ไว้นะครับ แล้วก็ตัว position ตรงนี้ ในของ CoinM นะครับ มันก็จะเป็นการคำนวณแบบใช้ BTC ในการคำนวณนะฮะ ซึ่งตรงนี้มันมี maximum ที่เราสามารถเปิดได้ 2.4 เลยนะ ซึ่ง margin ที่ เราได้มีการ set up ไว้ตรงนี้เนาะ margin เดี๋ยวผมขอเลื่อนสัญญาณตรงนี้นิดนึง เพราะว่าผมจะเปิดเป็นลักษณะของ perpetual นะครับ แล้วก็ ตัว margin ตรงนี้มันใช้มา 17 นะครับ มันเยอะเกินนะฮะ แต่ที่จริงแล้วเราปรับเป็นเท่าไหร่ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับ position ของเรานะครับ ว่าเราจะเติม position มากน้อยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเติมทั้งหมดนะครับ สมมติผมจะเติมแค่ 0.1 อ่ะ ผมลองเปิดให้เพื่อนดูก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้อง คิดว่าเฮ้ยทำไมเราเปิดทั้ง 100x นะครับ อ่ะ เราลองเปิด 0.1 ให้เพื่อนดู อ่ะ พอเราเปิดไปเสร็จปุ๊บนะครับ มี position โผล่ขึ้นมาใช่ไหมมัน 100x จริงนะ แต่ liquidate มันไกลมากนะครับ ดังนั้นเวลาเราเติม position เข้าไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็มาดู liquidate ตรงนี้เป็นหลัก ไม่ต้องไปดูตัว leverage หรอก บางคนกด leverage เพื่อโชว์เพื่อนๆอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ที่จริงเรามาดู liquidate แล้วก็มาดู size position นะครับ อันนี้เป็นจุดที่เราจะต้องมองเป็นหลักนะครับ คราวนี้อีก position หนึ่งนะ เดี๋ยวผมเปิดเผื่อไปก่อน ซึ่งตรงนี้ การเติม position มันอาจจะยังไม่เติมแบบเต็ม max ตอนนี้นะ เพราะว่าผมก็จะดูสภาพตลาดไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูว่าเราเติมไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ คราวนี้ในฝั่งของ OKX เนี่ยที่ผมจะย้ายมาเทรดในนี้เป็นหลักเนี่ยเพราะว่า ค่า fee ในการเทรดหรือว่าค่าเขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นในการเทรดมันถูกกว่าเนาะในฝั่ง Binance เพราะว่าเรามีลิงก์ในการ register ที่มัน discount 30% เลยนะครับ เพื่อนๆที่อยากเทรดใน OKX เนี่ยก็สามารถไปดูในลิงก์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้ใน description เนาะนะครับที่เราได้มา โอเค คราวนี้เรามาในฝั่งของการเทรดตัว trading เนาะเราต้องเข้าไปในฝั่งของ basic trading นะครับ แล้วก็ไปเลือกตัว BTC นะครับ BTC ใช่ป่ะ แล้วก็ไปเลือกในฝั่งของ perpetual นะครับ คือรอบนี้เราจะเทรดแบบ perpetual contract เนาะ ซึ่งจะใช้ เป็นตัวสัญญาที่เป็น USDT นะครับในการเทรดเดี๋ยวขอเลือกอีกทีหนึ่งนะ กดผิดเมื่อกี้ ต้องเลือกเป็น BTC นะครับ แล้วก็ ตัว future นะนี่ future ตรงนี้นะครับ มันจะมีหลายอันเลยนะให้เราเลือกนะครับ ซึ่งเราต้องเลือกเป็น USDT ตรงนี้นะครับ BTC USDT นะครับในการเทรด แล้วก็เงินเนี่ยที่เราได้มีการใส่มาแล้วเนี่ย available margin ที่เราสามารถเทรดได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ ตัว 824 USDT นะครับตรงนี้ซึ่งเราซื้อแบบเป็นลักษณะของ Market นะ Margin ตรงนี้เราสามารถปรับได้นะ ปรับเผื่อไปก่อนก็ได้ ปรับเผื่อไปก่อนก็ได้confirm นะครับ กด confirm ไปก่อน ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดก็ได้นะ ไม่ต้องใช้ทั้งหมดหรอกนะฮะ ส่วนหน่วยนะครับ หน่วยในการเทรดตรงนี้เราสามารถปรับได้นะ ปรับเป็นลักษณะของ BTC ก็ได้ ปรับเป็นลักษณะของตัว USDT ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้เป็นหน่วยของ USDT เป็นหลักนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดเป็นลักษณะของ 5%ให้เพื่อนเห็นก่อนก็ได้นะครับUpgrade for trading อ๋อ อันนี้ผมยังไม่ได้มีการอัปเกรด เดี๋ยวขอเลือก เพราะว่าพอร์ตเนี้ยผมได้ทำการเขาเรียกว่าทำการกดผิด พอร์ตเนี้ยผมได้ทำการเปิดใหม่เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพว่า เฮ้ย เราอะ ใช้พอร์ตแบบเป็นพอร์ตที่เริ่มสตาร์ทนะครับในการเทรดเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดไปประมาณ 8%ก่อนได้5%ก่อนได้เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่าเปิดลองไปนะครับ คราวนี้มันจะมีตัว amount ให้เราเห็นนะ 0.17 BTC นะครับ ก็เป็นลักษณะของ cost นะ เพราะว่าเราใช้ margin แบบ cost มันก็จะสามารถปรับลดปรับขึ้นได้นะครับ สามารถดึงเงินออกได้ทำเป็นลักษณะของ snowball ที่ผมบอกเพื่อนๆได้นะครับ ก็กด confirm ไปนะครับ confirm ไปเลยปุ๊บนะครับ ก็เปิดไปละ เปิดไปที่ 0.1 ใช่ปะก็จะมี position เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ 0.1 คราวนี้ในฝั่งของตัว BTC Perpetual Contract นะครับ ในตัว OKX เนี่ย ก็จะมี average price ให้เราเห็นนะครับ market price นะครับ liquidate ไหม17,000ใช่ไหมครับ17,000กว่าแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาปรับ position ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะว่าเราจะมีการ snowball ยังไงนะครับ ให้มันอยู่ในจุด liquidate ที่เรายอมรับได้ แล้วก็อยู่ในจุดที่เราเขาเรียกว่าจะ stop loss ได้ในอนาคตด้วยที่เราวางกลยุทธ์กันไว้นะครับก็นี้ก็ได้เปิดไปละ2 position นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการปรับ position เรื่อยๆนะ ปรับเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนดูเรื่อยๆนะครับ คราวนี้กลยุทธ์ในการมองตลาดเนี่ยเราก็มองเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็cut loss ในจุดที่ด้วย 2 เงื่อนไขด้วยกัน อันแรกก็คือลงมาเร็วๆเลย แล้วก็ระเบิดไปเลยนะครับ liquidate ไปแล้วก็จะสูญเงินต้นตรงนี้ไป ซึ่งเป็นเงินที่เราจะต้องยอมเสียได้นะครับ อันที่ 2 ก็คือ ตัวสัญญาณตัว action zone CC นะครับมันมีสัญญาณแดงเกิดขึ้นเนาะเราก็จะทำการ cut loss ไปนะครับ ซึ่งอาจจะมีเงินต้นเหลืออยู่อาจจะครึ่งหนึ่งหรือว่า 70%กลับมานะครับ คราวนี้ target ที่เรามองเมื่อกี้ที่เราตีไว้เนาะก็จะเป็นกล่องที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวกล่องเนี้ยผมก็จะ record ไว้นะ ให้กับเพื่อนๆเห็นด้วยนะว่าเราได้วางกลยุทธ์ไว้ว่ามันน่าจะกลับไปที่กล่องนี้ได้นะครับ อันนี้คือ 1 จุดนะ ถ้ามันทำการ liquidate อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็อาจจะลงไปเล่นโซนล่างที่เป็นกล่องล่างที่เราเคยตีไว้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ เราจะต้องอาจจะต้องหา cash flow มาเพิ่มเติมนะในการเทรดนะครับ ซึ่งกลยุทธ์แต่ละคนเนี่ยแต่ละพอร์ตส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่การวางแผนคร่าวๆเนี่ยมันควรจะต้องวางประมาณนี้นะครับในการเทรดนะฮะก็การผิดพลาดมันเกิดขึ้นจากตลาดได้ตลอดเนาะผมก็ผิดพลาดตลอดนะครับ มีผิดพลาดรอบผิดพลาดบ้างอาจจะ 60%นะแต่ 40%เนี่ยมันมีการ let profit run ได้ยาวๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้า position เนี้ยที่เรามีการเปิดไว้แล้วผมรู้สึกเสียดายกับ position มันมากเลยนะครับก่อนหน้านี้ที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาใช่ไหม ตรงนี้นะฮะ ถ้า position เนี้ยมัน let profit run ได้เรื่อยๆนะครับมันก็จะสามารถ generate cash flow นะครับให้กับเพื่อนๆได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถดึงเงินออกมาได้เรื่อยๆนะครับถ้ามันขึ้นไปเล่นโซน 25,000 เนี่ย 25,000 เนี่ยเราก็จะมี profit เกิดขึ้นใช่ไหมพอเราดึงเงินออกมาเรื่อยๆนะ liquidate มันก็จะขยับขึ้นใช่ไหมครับขยับขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะเหมือนการที่เราทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งอะนะครับแล้วธุรกิจเนี้ยมัน gen เงินให้เราเรื่อยๆนะครับแต่คราวนี้การสูญเสีย position ตรงนี้ของผมไปเนี่ยมันก็ทำให้กับว่าเราจะต้องกลับมาลงทุนในธุรกิจใหม่นะครับเพราะว่าธุรกิจเนี้ยก็เหมือนถูกปิดร้านไปอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือหลักคิดที่ผมคิดนะซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าการเทรดเนี่ยเราจะอาจจะต้องคิดให้มันเข้ากับไอเดีย แล้วมันสนุก ไอเดียมัน match กับเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยแล้วมันก็สนุกด้วยนะครับอันนี้ก็ลองไปปรับกันได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้และ position เนี้ยที่ผมได้มีการเปิดเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็มา sharing กันประมาณนี้ครับและสรุปความรู้ในวันนี้นะครับก็ได้มา sharing เรื่อง position ที่เรามีการเปิดใหม่นะแล้วก็มีการมองกลยุทธ์มองตลาดใหม่นะครับถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองดูด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ